เพื่อนๆคะวันนี้ออกไปอุดมสุขมานะคะ ดูซิว่าเราได้ของอะไรมาทานเนาะ Today I went with the BTS and then going to อุดมสุข station to get my register of my the elderly income from the government. So anyway, ของที่เราได้มา what do I get for this one? So I let you know lot of things that we got. จริงแล้วข้าวตังพรทวีนี่เราได้มาจากฟู้ดแลนด์นะคะ อันนี้รู้สึกจะเท่าไหร่อ่ะ70 บาทนะ 70 บาท แล้วก็อันนี้ปอเปี๊ยะสดค่ะปอเปี๊ยะสด ชุดนี้ 40 บาท เราซื้อมาสองชุดอยากทานมากเลยปอเปี๊ยะสดเนาะแล้วบะหมี่นี้เขาก็ขายบะหมี่นี้เขาขายเจ้าเดียวกันเนี่ย 40 เหมือนกัน เกี๊ยวก็กะว่าจะเอามาผสมกับ noodle นี่ก็ 40 40 อันนี้ซื้อเจ้าเดียวกันนะคะ 40 4 กล่อง 160 บาท แต่เขาลดให้เหลือ 150 บาทค่ะ แม่ค้าใจดีปลาสลิดนี่ซื้อมาอีกเจ้าหนึ่งปลาสลิดนี่ตัวนี้ปลาสลิดทอด 60 บาท ข้าวเหนียวเราก็ซื้อมาไว้เพราะเราไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ไม่ได้หุงข้าวอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี่ข้าวเหนียวนี่ก็10 บาทมันก็เยอะเนาะ จริงๆแล้วก็ดูอ่ะมันเยอะถ้าซื้อแถวนี้มันก็คงไม่ได้ขนาดนี้ก็กำมือหนึ่งนะ10 บาท10 บาทนะคะ ข้าว หมูกรอบซื้อที่ตลาดคิดว่าตลาด ลาซาล ข้าวหมูกรอบหมูแดงหมูกรอบเจ้านี้เขาก็ใช้ได้ดูซิว่าหมูกรอบให้มากี่ชิ้นไม่กี่ชิ้นเนาะ45 บาทชุดหนึ่ง แล้วอันนี้เราก็ซื้อหมูกรอบเพิ่มขีดหนึ่ง70 บาทหมูกรอบ70หมูแดง70ก็7 2 14 140แล้วก็ซื้อข้าวมาเพิ่มอีก10 บาท ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนี้ ก็40 บาทเหมือนกัน ข้าวหมูแดงหมูกรอบก็มีน้ำซุปแล้วก็มีซอสนะคะของหวานก็ มะม่วงน้ำดอกไม้เขาบอกยังทานไม่ได้ต้องรอ 3-4 วันนะคะกิโลหนึ่ง รู้สึกเขาบอกกิโลละ150 บาท2ลูกนี่120 บาทนะเกือบถึงกิโลข้าวเหนียวเราก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาทานก็ซื้อข้าวเหนียวเจ้านี้ อันนี้20 บาท20 บาทอันนี้40 บาท เขาก็ให้อันนี้มาด้วยเพราะว่าจะไปซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงเขาไม่มีขายเราก็ต้องแยกไปซื้อข้าวเหนียวมูน แล้วอันนี้กอยไม่ได้ทานนานแล้วอะเนาะ เดี๋ยวจะมาให้เขาลองทานด้วยกอยเขาก็ไม่เคยทานเราก็ต้องไปดูภาษาอังกฤษกอยมันคืออะไรเนาะข้าวเหนียวกอยอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้20 บาทค่ะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูรวมกันนะนี่หลายมื้อมากเลยเนี่ย1 2 3อ๋ออันนี้ลืมบอกไปอันนี้50 บาทมันเป็น หมูสามชั้นทอดกรอบเนาะมันไม่ใช่กากหมูอ่ะ มันก็เลย50 บาทถ้าเป็นกากหมูรู้สึกจะ20 บาท ก็คิดเฉลี่ยดูแล้วเนาะวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้150 160 170 170บวกกับ150 170 170บวกกับ50 170 180 190 200 220 220นี่60 บาท220 260 270 280 40 บาท280 290 320 320อันนี้45 บาท320 340 350 365 365อันนี้140 400 505 515นี่10 บาท515แล้วก็515 620 635 635 645 655 655อันนี้40ก็เป็น695ทั้งหมดนี้695 บาท หลายมื้อมากเลยเนี่ย แต่ว่า ไม่รวมข้าวตังนะคะ ข้าวตังพรทวีอันนี้70 บาท นี่ราคาให้เพื่อนๆดูถนนอาหารเยอะมากเลยอะ่ะ แบบนี้เราก็ไม่ทำทานนะเนาะเราก็ซื้อทานได้ แต่ว่าเราซื้อข้าวมาไว้เพราะเราข้าวเราก็ไม่หุงเนาะแล้วข้าวเหนียวอะไรพวกนี้แต่ชอบทานข้าวเหนียวกับนี่มากเลยอะ อะไรอะปลาสลิดทอดนี่ราคาแล้วถ้าเกิดไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่งก็ จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ตกลงก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะผู้สูงอายุรับ เงินเบี้ยผู้สูงอายุเราต้องไม่ได้รับเบี้ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะของราชการ ก็ถ้า60 ปีก็600 บาท70 ปีก็เดือนละ700 บาท80 ปีก็เดือนละ800 บาท แล้วถ้า90 ปีก็ให้เดือนละ1,000 บาท แล้วเขาจะออกให้ภายในวันที่ทุกวันที่10ของทุกเดือน ถ้าวันที่10นี้ตกไปเป็นเสาร์อาทิตย์เขาจะให้ออก ก่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังถามว่าทำไมมาลงทะเบียนช้ามากเลยเพราะว่าเราเนี่ย เสียอะไรนะเขาเสียผลประโยชน์ไป4 ปีเนาะ เขาบอกว่าแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรเราก็ลงทะเบียนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะได้เงินเข้าในธนาคารเนี่ยเดือนตุลาค่ะตุลา ของปีนี้เริ่มมันนั้นนี่นะคะก็คุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูกันใหม่ว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงแต่ว่าชอบเนาะ ลดน้ำหนักคงยังไม่ได้ลดนะคะกลับไปบาตันค่อยลดกัน สวัสดีค่ะ